สวัสดีพี่น้องครับผู้ที่ติดตามช่อง YouTube วิน ชาแนล ครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายมื้อครับ กลับมาแล้วเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาที่บ้านเก่าเมืองแก่ครับ ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองร้อยเอ็ดมา นั่นก็คือบ้านสีแก้วนะครับ บ้านเมืองสีแก้วเนาะชื่อเต็มๆนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจากตัวอำเภอเมืองมา ห่างจากตัวเมืองมาสิบห้าโลนะครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งพระธาตุเก่าแก่นะครับ นั่นก็คือพระธาตุบ้านเมืองสีแก้วนะครับ วันนี้มาที่บริเวณวัดบ้านสีแก้ว พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ช่วงที่บ่ทันได้มีกิจกรรมนะครับ เพราะว่าตำบลสีแก้วนี่นะครับ เพิ่นก็จะมีกิจกรรมในช่วงบุญเดือนสามเนาะงานไหว้พระธาตุสีแก้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมานำเสนอพระธาตุเก่าแก่นะครับ ก็คือพระธาตุสีแก้วนะครับ เป็นพระธาตุที่จำลองนะครับคล้ายๆกับพระธาตุพนมนะครับ ตามเรื่องเล่านะครับ ตามประวัติผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าไว้เนาะครับเนาะนะครับ รูปทรงของพระธาตุสีแก้วนะครับ ความกว้างของพระธาตุก็ประมาณห้าคูณห้านะครับ สูงสิบเจ็ดเมตรนะครับเดี๋ยวผมสิเว้าประวัติคร่าวๆสู่ฟังเนาะนะครับ อาจจะบ่ลงลึก อาจจะให้ฟังคร่าวๆนะครับ ย้อนไปอดีตตั้งแต่สมัยสองร้อยปีที่แล้วนะครับ มีชาวละโวเนาะพี่น้องเนาะชาวละโวหรือบ้านเฮาจะเอิ้นติดปากเพราะว่าทางไทยนะครับ เพิ่นจะหอบสิ่งของนะครับ มาร่วมสร้างองค์พระธาตุพนมในสมัยนั้นนะครับ ในปีพศนั้นนะครับสองร้อยปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มาฮอดเอ่อบริเวณที่ตั้งของบ้านข้านหักนะครับ มาฮอดในบริเวณที่ตั้งของบ้านข้านหัก ก็มาฮอดบริเวณบ้านข้านหักนะครับ ผมมานี่ก็สิ่งของที่หาบมาข้านที่หาบมามันก็ได้หักลงนะครับนั่นก็เป็นที่มาของบ้านข้านหักนะครับ อีกอีกตำนานหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนบ้านข้านหักอีกตำนานหนึ่งนี่นะครับ ในนิทานวงเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเด้นะครับ เดี๋ยว <laughs> อันนี้ขอสงวนไว้ก่อนนะครับ มันเกี่ยวกับกับนิทานในวงเราเนาะมันอาจจะมีเอ่อเรื่องสัปดนของมาเกี่ยวนำเกี่ยวกับบ้านข้านหักนะครับ อันนี้เพื่อนเว้าสู่ฟังดอกว่าคนในพื้นที่นะครับพ่อมาฮอดบ้านข้านหักนะครับ สิ่งของที่หาบมาหาบใส่ข้านมามันข้านมันก็ได้หักลงนะครับ ก็เลยได้เอ่อมีเทิงแก้วเทิงของเก่าๆเทิงหม้อเทิงไหเทิงนี่แหละครับ พวกเขาของโบราณนะครับเขาเจ้าก็เลยเอามาล้างเอาเอามาล้างที่บริเวณตั้งบ้านสีแก้วนี่แหละครับ ผมก็เลยได้เป็นที่มาของบ้านสีแก้วนะครับ เพราะว่าได้เอามาล้างมาชำระเศษดินเศษหินออกนะครับ เพราะว่ามันเขาของมันตกมาขั้นผ้าหักนะครับ ก็เลยได้มาสร้างนะครับ เป็นบ้านสีแก้วบ้านนี้ ย้อนไปทางนครพนมนะครับพระธาตุพนมก็มีมาเร็วขี่มาบอกว่าบ่ต้องเอาของไปเราเด้อเพราะว่าพระธาตุพนม ก็ได้สร้างแล้วแล้วพะนะพี่น้อง ก็เลยได้มาเฮ็ดหม่องนี้ละครับพระธาตุสีแก้วแทน นะครับนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับของ พระธาตุบ้านเมืองสีแก้วนะครับ แล้วก็ รูปทรง ก็จะหยาบกว่าพระธาตุพนม นะครับพี่น้องครับ ภาพมาเบิ่งนะครับ นี่ก็จะมี คาถาบูชานะครับมีคำบูชาพร้อม นะครับ ก็ได้สร้างมาหลายฟ้าหลายปีจนมาถึงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ในช่วงเดือนแปดนะครับในช่วงหาโมงแลง นะครับพระธาตุก็ได้พังล่มลงมานะครับโดย เจ้านายโดยทางผู้บริหารบ้านเมืองนะครับเพิ่นก็ได้พากันบูรณะขึ้นใหม่ นะครับตอนนั้นก็มี คหบดีเศรษฐีผู้ใจบุญของเมืองร้อยเอ็ดนะครับกับบริจาคพวกปูนพวกอีหยังนี่แหละนะครับขอเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะคุณพ่อที่ละชัยคณาลกุลนะครับในสมัยนั้น เพิ่นก็บริจาคปูนร้อยเอ็ดเป๋านะครับให้มาเฮ็ด ให้มาบูรณะใหม่นะครับแต่ว่าก็มีเรื่องเล่าด้วยครับ สมัยพระธาตุล่มเนาะมีคนมาหุ่มเบิงมีไทบ้านนี่แหละนะครับอาจจะมีมือดีมือบอล นะครับหยิบเศษ เศษพระธาตุเศษอิฐไปนะครับ เอาไปอยู่บ้านคืนหนึ่งพี่น้องยามมื้อเช้าก็ได้เอามาคืนคือเก่าว่านอนบ่ได้พะนะพี่น้องนี่แหละครับของมีเจ้าเข้าเจ้าของเนาะ ก็มีนักสำรวจมาเบิ่งนะครับปรากฏว่ามีเครื่องใส่โบราณนะครับที่อยู่ในตัวพระธาตุนะครับ จำนวนหลายเลยล่ะ นะครับ เพิ่นก็เลย <coughs> ทาง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเพิ่นก็ได้ ให้สำนักโบราณคดีมาตรวจสอบนะครับค้นหา นะครับแล้วก็บูรณะขึ้นใหม่นะครับจนเป็นพระธาตุองค์ปัจจุบันนี่แหละนะครับให้พี่น้องได้มาสักการะนะครับแล้วก็ช่วงบุญเดือนสามก็จะมี งานไหว้พระธาตุสีแก้ว นะครับ ก็มีนางรำเบิดตำบลสีแก้วนะครับถือว่าเป็นความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวตำบลสีแก้ว นะครับซอยกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นป้าย กรุณาแต่งกายสุภาพนะครับเวลาขึ้นไป บูชาขอพรองค์พระธาตุ สีแก้วนะครับ นี่ก็จะเป็น ประวัติคร่าวๆในบางส่วนนะครับ สำหรับบ้านสีแก้วนี่ ในเขตตำบลสีแก้วนี่ เป็นนักปราชญ์ได้พี่น้องแค้นก็อยู่นี่ได้เฮ็ดแค้นนะครับ หมอลำดังๆหลายคณะนะครับมาสั่งแค้นกับมาสั่งจากนี้ก็มีนะครับ บ้านเมืองสีแก้วนี่มันมันเป็นตำนานมาตั้งแต่สมัยผาแดงนางไอพุ่นละนะครับสมัยเอ่อ เมืองเอกที่ตาเนาะ บุญบังไฟนะครับเมืองเอกที่ตาเมืองหนองหานนี่แหละนะครับ เอาบังไฟไปจุดถ้าบังไฟบ่ได้ขึ้นสูงก็จะได้นางไอไปครอบครองนะครับแต่ว่าเจ้าเมืองสีแก้วในสมัยนั้นก็เอาบังไฟไปแข่งคือกันแต่ว่าสู่ผาแดงบ่ได้พะนะ นี่แหละครับผาแดงนางไอคือเพิ่นว่าอีหยังเกาะ คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายเลยได้ฉายาผาแดงประมาณนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> นะครับนี่จะเป็นอุโบสถ นะครับซึ่งเป็นเฮ็ดขึ้นใหม่นะครับเราเพิ่นกับคน พ่อนะครับหลักสิมหลักโบสถ์เก่า นะครับ พาพี่น้องย่างเบิ่ง ทางในก็จะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับโบราณนะครับหลวงพ่อองค์ดำ ของพี่น้องชาวบ้านสีแก้วนะครับ ถ้าจะว่าถึงเมืองสีแก้วนี่นะครับตั้งแต่สมัยโบราณนี่นะครับเป็นเมืองขึ้นของเมืองสาเกตนครแต่กี้สาเกตนครมี สิบเอ็ดประตูนะครับมีสิบเอ็ดเมืองขึ้นหัวเมืองเด้นะครับ บ้านเมืองสีแก้วหรือเมืองสีแก้วนี่ก็เป็นเมืองขึ้นทางทิศตะวันตกนะครับ จะมีเมืองเชียงเหียนเมืองสีแก้วเมืองหงเมืองท่อง เมืองเปือยนะครับบ้านเมืองเปือยปัจจุบันนี้ก็ตั้งอยู่อำเภอศรีสมเด็จ นะครับ ก็เป็นประวัติคร่าวๆเนาะของเมืองร้อยเอ็ดนะครับก็มาแทรกแน่บางส่วนนะครับ ถือว่าเขตตำบลสีแก้วนี่พี่น้องเป็นเขตตำบลที่มีศิลปินโด่งดังหลายคนว่าจะเป็นคุณเวียงณรุมนนะครับที่พี่น้องหูจักกันดี คุณเวียงณรุมนแล้วก็คุณเก่งกาจนะครับแล้วก็หลายคนหลายท่านนะครับ หนังตะลุงก็อยู่นี่นะครับบ้านสีแก้วอีกคณะหนึ่ง นะครับ นี่ก็จะเป็น บรรยายให้พี่ให้น้องได้ฟังแบบคร่าวๆนะครับอาจจะมีแทรก แบบผ่อนคลายแน่นะครับพี่น้องก็อย่าถืออย่าซ่ากันเด้อนะครับ นี่ก็เป็นคลิป มาถ่ายพระธาตุสีแก้วให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเป็นจังไดครับพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับ แฟน YouTube ช่องวินชาแนลนะครับก็จะพยายามสรรสร้างแล้วก็หาสิ่งดีๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นะครับ สำหรับคลิป ทัวร์บ้านสีแก้วไหว้พระธาตุสีแก้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกๆกำลังใจครับติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ